เฮ้ยหรือว่าเราจะต้อง นี่
<laughs> โอ้
ずいぶんと長い石だな。そろそろ体を動かさないとカビが生えちまうぞ。
เฮ้ยภูสลาม เฮ้ยเดี๋ยวมันที่เดียวกัน
ว่ามันทับกัน <laughs>
แล้วยังไงกัน เหมือนกูเป็นเน็ตกดไลค์จริง
โอ้
แล้วกดแชร์
ถ้ามีหลายคนน่าจะ
มันจะพูมันจะเยอะมาก
たまにはのんびりするのも悪くないな。お前もサボることがあるんだな。
ๆก่อนนี้มีคนจะเข้าโลกกี่
ไม่มีนะทำไมอ่ะ
ฉันมี สองสามคน
อ่ะ
เขาจะมาเขาดาวน์ได้ด้วย
โอ้ เย่
เยี่ยมเยี่ยมมานม ผู้ที่มอนสตาร์เมืองแรกเริ่ม
ใช่ ฉันรู้สึกว่ามันต้องเป็นตรงนี้ เพราะว่า เพราะว่าฉันชอบน้องเวนตี้